ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ดีนะคะ แฟนคลับทุกคนเลยนะคะ หน้าแฟน เพจนะคะ ของครูนกเสกสร้างความสุขด้วยกฎจักรวาลนะคะ วันนี้ครูนกขอมาสั้นๆนะคะ เรามาที่หน้าเพจนะคะ เดย์ที่ 15 กับโปรแกรมพิเศษนะคะ 21 วันนี้จงสั่งให้ตัวเองรวยซะนะคะ 21 วันนี้ อ่ะนะคะ มาแบบสั้นๆแล้วกันเนาะสักครู่หนึ่งนะคะ ไลฟ์สดอยู่ที่คฤหาสน์ครูสิตานั่นเองนะคะ คุณนกโชคดีมากๆเลย ใครมาทีหลังค่อยมาย้อนละกันเนาะ อากาศดีนะคะ ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ อุ๊ยวันนี้น่ะ เป็น day ที่ 15 แล้วนะ day ที่ 15 แล้ว เป็น วันที่ดีๆอ่ะ วันดีมากๆเลย ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะ ดีมากๆนะคะ ดีที่สุดเลย <laughs> ขออภัยด้วยนะ คุณนกแบบมาช้าไหมคะ พลังแห่งความรักสร้างรวยยังไง คุณนกจะมาสั้นๆเนาะ อยากรู้ว่าสัญญาณชัดดีไหมคะ มือถือมาก อันนี้คือใช้มือถือนะคะ โทรศัพท์มือถือ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทีมงานจากต่างประเทศด้วยนะคะ สวัสดีช่อง YouTube ด้วยนะคะ อ่ะ คุณนกจะเริ่มเลยดีกว่าเนาะ ขอแบบ มาแบบอย่างรวดเร็วว่าเรามีภารกิจที่ต้องไปนะคะช่วงนี้คุณนกก็แบบเดินสายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพนะคะ เนี่ยคฤหาสน์ครูสิตาเลยค่ะ วันนี้พลังแห่งความรักมันสร้างรวยยังไงล่ะ คือต้องขอเล่านิดนึงนะคะครูนกเนี่ยอดีตเป็นพยาบาลนะคะ เปลี่ยนชีวิตจากครูสิตาค่ะครูนกเนี่ยเปลี่ยนชีวิตจากการดู 21 วันของครูสิตาค่ะ ก็ดูวันละคลิปนะคะ ดูวันละคลิปดูติดต่อกัน เปลี่ยนสันดานใหม่อ่ะ คือทุกๆ 21 วันน่ะเราจะเปลี่ยนนิสัยใหม่นะคะ คุณนกก็ตั้งใจดูคลิปของครูสิตาแล้วคือมันทำให้คุณนกเนี่ยได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาเลยนะ ได้ชีวิตใหม่ได้ความสุขค่ะ ได้ประตูแห่งความสุขได้ประตูแห่งพอความสุขมันเปิดรู้ไหม การเงินการงานความรักสุขภาพ ความสุขในจิตใจและการแบ่งปันคืนสู่สังคม มันเปิดประตูทุกๆด้านมันจะเปิด ถ้าประตูแห่งความสุขเปิดอ่ะประตูทุกด้านจะเปิด คุณนกใช้ประตูแห่งความสุขก่อนนะคะ อันดับแรกคือคุณนกเริ่มต้นจากการที่รักตัวเองก่อน เห็นไหมคุณนกเริ่มรักตัวเองก่อนนะคะ เริ่มรักตัวเองก่อนพอเราแต่ก่อนเรารักตัวเองไม่เป็นน่ะ สวัสดีพี่ปาไหมคะอยู่ตรงนี้ด้วยกัน สวัสดีชนธิดานะลูก <laughs> เลิศมากวันนี้แบบ มาแบบว่า เพราะความรักเนาะ คือเวลาที่เราแบบอุทิศตนเนาะจะช่วยคน ของเรามันจะเป็นจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ มันจะมีความสุขมากๆ วันไหนที่ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดเนี่ยนอนไม่หลับหรอกนะ มันเป็นจิตของผู้ให้ไปแล้วเนี่ยค่ะ ฝึกแล้วฝึกเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เราจะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมนะคะ คุณนกในวันที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยเลยนะ ครอบครัวเป็นครอบครัวแบบข้าราชการเนาะเขาก็แบบไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเราต้องออกมาเต้นออกมาบ้า ออกมาไลฟ์สดออกมาแบบ ทำอะไรแบบนี้ ไม่ ตอนนั้นถามว่าคุณนกกลัวไหมกับการที่ต้องแบบออกมาทำแบบนี้กลัวไหม ตอนที่คุณนกทำนะคะ ไม่มีมันน้อยคนที่จะรู้กฎระดับโลกเนาะมันเป็นน้อยคนที่จะรู้กฎจักรวาลเนาะถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะ คุณนกก็กลัวแต่ก็ยังทำทั้งที่กลัวนั่นแหละทำทั้งที่กลัวนั่นแหละ กลัวคนนั้นจะว่ากลัวพ่อแม่จะว่ากลัวเพื่อนร่วมงาน จะว่ากลัวหัวหน้างานจะว่ากลัวว่ามันจะมีผลกระทบต่อทุกๆอย่าง คือความกลัวมีไหมมีเป็นธรรมดาค่ะ แต่คุณนกก็ทำค่ะ รู้ไหมเวลาที่เรากระโดด เวลาที่เราทำมันทันทีอะ เวลาที่เราทำมันทันทีความกลัวหายไปเลย ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาคือปาฏิหาริย์สวัสดีเกสรนะคะ คุณนกอยู่ที่คฤหาสน์ครูสิตา วันที่คุณนกเปลี่ยนชีวิตนะคุณนก ครู พอเราตื่นรู้แล้วเนาะเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเนาะเราก็ออกมาให้ครูบอกว่าให้ออกมาเต้นออกมาบ้าออกมาไลฟ์สดตื่นรู้นะออกไม่แบบเต้นมากเลยคุณนกก็ ถามว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนที่มีหัวโขนมาก่อนมีชฎามีหัวโขนมีแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ มียศหน้ายศถาบรรดาศักดิ์อะไรพวกนี้ที่แบบว่า มันทำให้เราแบบเฮ้ยกูจะทำได้ไหมวะเฮ้ยกูทำไปแล้วคนอื่นเขาจะว่ากูบ้าไหมวะเฮ้ยเขาจะคบกูไหมวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะแรกๆเลยนะอันนี้เล่าให้ฟังประสบการณ์จริงเลยแต่คุณนกก็ยังทำอยู่นะคะเพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์ใหม่เราต้องการเป็นคนใหม่ ต้องการได้ต้องคือไม่เอาแล้วผลลัพธ์เดิมอ่ะมันก็เลยทำให้คุณนกกระโดดก้าวข้ามผ่านความกลัวทำตอนที่ยังกลัวๆนั่นแหละทำเลยความกลัวมันจะหายไปเองค่ะ ความกลัวไม่มีเลยมันจะมีแต่คำว่ากล้าได้อีกพัฒนาได้อีกพัฒนาได้อีก คิดถึงเหมือนกันนะคะก็อยู่กรุงเทพนี่ไงไม่เห็นจะมาหาเลย ทีนี้นะคะคุณนกก็พอเราก้าวข้ามผ่านความกลัวแล้วใช่ไหมคุณนกก็ได้ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ก็เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณนกเยอะมาก สุขค่ะแต่ก่อนเราสุขไม่เป็นเราบางทีเราก็คิดลบบ้างเนาะบางทีเราก็ขี้หงุดหงิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยขี้อิจฉาบ้างบางทีก็แบบแอบอิจฉาบ้างนะอิจฉาคนที่มีความรักด้วยในอดีตนะก็โอ๊ยทำไมอะไรจะหวานกันขนาดนี้อุ๊ยอะไรจะแบบมีความสุขอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยต่อมอิจฉามันเกิดในอดีต โอ้ใช่แล้วค่ะกำแพงความกลัวทะลุกำแพงความกลัวได้แล้วค่ะเก่งมากลูกเก่งมาก คนมันเป็นธรรมดาค่ะ คุณนกก็กลัวแต่คุณนกก็ยังทำพอเราทำมันทันทีความกลัวไม่มีเลยค่ะหายไปเลยเราก็กระโดดก้าวข้ามผ่านความกลัวปรากฏว่าได้ผลลัพธ์ปาฏิหาริย์ในชีวิตเยอะมาก ทีนี้พอเราได้แห่งความสุขปุ๊บคุณนกก็นะเบิกบานมากขึ้น ยิ้มมากขึ้นหัวเราะมากขึ้นบ้าจัด บ้าจัด บ้าในรูปแบบของตัวเองนะ ไม่ได้ไปยุ่งลูกของใครเลยนะ ก็อยู่ในลูกของตัวเองค่ะ ครอบครัวจะบ่นจะว่ายังไงก็แล้วแต่เขา up to you ค่ะ คุณนกก็เต้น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 อยู่ในลูกของตัวเอง โอ้ใครจะบอกว่ายังคุณนกบ้าคุณนกก็ไปต่อค่ะโอ๊ยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยอะไรอย่างเงี้ยแม่ตื่นเต้นกับผู้นำหลักล้านค่ะกรี๊ดเกสรพูดดีนะเนี่ยโอ้ คือคุณนกบ้าในลูกของตัวเองอ่ะมีความสุขในลูกของตัวเอง อนุญาตตัวเองมีความสุขปุ๊บ คุณนกได้ประตูแห่งความรัก คุณนกดึงดูดความรักได้ ได้ทีมงานเข้ามาเยอะมาก ได้กัลยาณมิตรเข้ามา กัลยาณมิตรของคุณนกเยอะมากเลยนะคะ คุณนกนะภายในแค่ไม่กี่ชั่วข้ามคืนอะช่อง YouTube ของคุณนกโด่งดังมากเลยนะคะ มีคนแชร์ใน YouTube เยอะมาก YouTube คุณนกคนติดตามเป็นหมื่นคนนะคะ ได้ทีมงานจาก YouTube 99% นะคะ ทีมงาน มีการสั่งของผ่าน YouTube ได้ทีม Super VP จาก YouTube เยอะมากเลยนะคะ ทีมงานมาจากทุกทิศทุกทางทุกช่องทางเลย แล้วก็คุณนกอธิษฐานจิตจะช่วยคน100 ล้านคน มันก็ทำให้คุณนกค่ะ ได้ช่วยคนในช่อง YouTube อ่ะ ช่วยคนนะคะเยอะมากครูสิตามานะแล้วทีนี้คุณนกก็ตื่นรู้กับตัวเองนะการที่เราได้ประตูแห่งความรัก ทำให้คุณนกนะคะ ไปต่อในด้านดีเสมอ พอเจอกันผลลัพธ์ใหม่ที่ใช้อะไรก็เดิมโอ้ยครูสิตามาแล้ว พอคุณนกนะคะ ได้ เห็นไหมแมวเหมียว คือความรักมันไม่ใช่แค่รักแฟนอย่างเดียวแต่ว่าเรารักตัวเองไงเรารักตัวเองเป็นเราก็รักคนอื่นเป็นพอเรารักคนอื่นเป็นเราก็รักในทุกสรรพสิ่งทุกสรรพสิ่งเขาก็สนับสนุนเราทีนี้นะเรารักเป็น เรารักเป็น เก็ตไหมคะ คุณพวงเห็นคุณพวงไหม คุณนกเริ่มรักตัวเองก่อนอันดับแรกรักตัวเองแล้วคุณนกก็รักทุกสรรพสิ่งรักคนอื่น รักด้วยความ จริงใจอ่ะ ด้วยความจริงใจนะคะมันก็เลยแบบทำให้เราแบบดึงดูดแต่สิ่งดีเข้ามาเนี่ยรู้ไหมคีย์ตรงนี้แหละ สวัสดีค่ะ นั่นดิฉัน ตื่นเต้นมากนะคะ ฮัลโหล ไลฟ์สดไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง <laughs> ใช่แล้วลูกนะคะรักตัวเองเป็นเราก็จะรักคนอื่นเป็นแล้วก็รักทุกสรรพสิ่งใช่เลยนี่คือประตูแห่งความรัก รู้ไหมคุณนกดึงดูดแฟนได้นะคะโดยจากการที่คุณนกได้ประตูแห่งความสุข ดึงดูดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นดึงดูด รักดีๆ ดึงดูดการเงิน ดึงดูดการงาน ธุรกิจการงาน ดึงดูดสุขภาพดีเนี่ย ดึงดูด การแบ่งปันคืนสู่สังคมที่ยอดเยี่ยม คุณนกมั่งคั่งทั้ง6ด้านของชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะสำเร็จเรียบร้อยแล้ว การเงินการงานความรักสุขภาพความสุขในจิตใจ และการแบ่งปันคืนสู่สังคมคุณนกได้หมด เพียงแค่อนุญาตตัวเองมีความสุขแค่นั้นเอง ใช่แล้วดึงดูดแฟนค่ะ ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้ว ถ้าคุณเรียนรู้กฎจักรวาลคุณก็จะได้แฟนใหม่ในร่างเดิมที่ดีกว่าเดิม แต่ถ้าคุณ ไม่ได้ยังไม่มีแฟนคุณก็จะดึงดูดแฟนดีๆเข้ามา หรือคนที่ไม่ดีเขาก็จะออกจากตัว คนที่ใช่และดีเข้ามาค่ะ นี่คือกฎจักรวาลเพราะเราเป็นคนดีเราเป็นเพชรเพชรก็จะดึงดูดเพชร เพชรก็จะดึงดูดเพชรเพชรไม่เหล็กเขาไม่ดึงดูดไม้อะไม่ดึงดูดขี้ไก่อะเนาะเก็ตไหมคะคุณนกใช้ประตูแห่งความสุขในการดึงดูดทุกๆอย่างเลยนะ คุณนกสำเร็จเร็วมากเลยนะคะ พอคุณนกอนุญาตตัวเองเบิกบานมากมีความสุขเต้นเบิกบานร่าเริงแจ่มใสให้เป็นผู้ให้ พอเรามีความสุขแล้วเนี่ยคุณนกก็เป็นผู้ให้ค่ะทำคลิปนะ ไลฟ์สดทุกวันเลยไม่มีวันไหนที่ไม่ไลฟ์วันไหนไม่ไลฟ์สดนอนไม่หลับ ออกมาแชร์เรื่องราวดีๆแบ่งปันปากบอกคนดูคลิป21วันนะ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวไปร้านเสื้อผ้าค่ะ เห็นร้านเขาเงียบๆค่ะ คุณนกเดินไปบอกเลยว่าให้ขอบคุณสินค้านะคะ แล้วสินค้าจะขายดี เขาไม่รู้เขาบอกอุ๊ยขอบคุณ บอก เห็นไหมเนี่ยจิตของผู้ให้ของคุณนกค่ะ คุณนก reset จิตตัวเองอะเป็นจิตของผู้ให้ มันจึงทำให้เราแบบ มีความสุขอะที่ได้แบ่งปันน่ะ อย่างน้อยแบ่งปันรอยยิ้ม เดินไปยิ้มให้เขา เขาก็ยิ้มกลับ แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันความสุข เวลาที่เรามีความสุขเนี่ยเราก็จะรักคนอื่นเป็น เราก็จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราก็จะเหลือเฟือกับทุกอย่างอะค่ะ ซึ่งจากก่อนหน้านี้เราไม่มีความสุข เราก็จะรู้สึกอันนี้ก็ไม่ดี อันนั้นก็ไม่ดี จับผิดไปหมด ขาดแคลนไปหมด พอขาดแคลนไปหมดแล้ว เราก็ ความสุขสำคัญครูสิตาจะสอนให้เรามีความสุขให้ได้ก่อน สุขให้เป็นก่อน เห็นไหมคุณนกตั้งแต่มีความรักนะคะคุณนกมีความรักเนาะตั้งแต่ดึงดูดคุณซีเข้ามานะแค่เดือนเดียวค่ะ คุณนกตื่นรู้จากคอร์สวาวเนาะว่าชีวิตมันต้องสมดุล มันต้องเป็นหยินหยางค่ะต้องสมดุลต้องหยินหยางนะตื่นรู้จากคอร์สวาวว่ามันต้องสมดุลในชีวิต คุณนกก็เลยอธิษฐานจิตว่า ถ้าจะให้ลูกเนี่ยสำเร็จเร็วขึ้นเนี่ยเสกแฟนให้ลูกนะ เพราะว่าลูก ยังไม่มีแฟนตอนนั้นก็เลิกกับสามีนะคะ คุณนกเลิกกับสามีได้หลายเดือนแล้วนะคะ เราแยกกันอยู่แล้วเราก็เปลี่ยนสถานะเป็นพี่กับน้อง ก็แบบมาดูแลแค่ลูกอย่างเดียว คุณนกก็เป็นอิสระนะคะ ต่างคนก็ต่างเป็นอิสระ ครอบครัวก็โอเคนะเขาก็ให้สิทธิกับเราว่าให้เราเป็นคนตัดสินใจเอง เดินสายจักรวาลเลยค่ะเอาเต็มที่กับความสุขตัวเองเลยนะคะ คุณนกก็บ้าอย่างเต็มที่เลยมีความสุขนะคะ พอเราอธิษฐานจิตแบบนี้ปุ๊บจักรวาลก็ส่งนะส่ง โอ้ย จักรวาลก็ส่งคนที่ ใช่ให้กับเราค่ะเพราะคุณนกขอคนที่รักจริงๆรักคุณนกจริงๆแล้วคนที่แบบ เป็นรักดีๆอะค่ะเป็นรักดีๆเป็นรักดีๆเชื่อไหมคุณนกเขียนสั่งจักรวาลว่าขอเป็นคนดีคิดบวกอารมณ์ดีเข้ากับนกเข้ากับเพื่อนคุณนกได้เป็นคนจิตใจเหลือเฟือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนน่ารักผิวขาวเลยเป๊ะหมดเลยนะคะที่เขียนไว้ถูกหมดเลยจากนั้นมาก็ดึงดูดซีเข้ามานะคะคุณซีเนาะ ไม่ได้บอกว่าเป็นเพศอะไรอะเนาะก็คิดก็บอกแค่ว่าหล่อหน้าตาดีหน้าเด็ก ขาวอะไรเงี้ยก็ได้หมด สุดท้ายก็ดึงดูดแฟนทอมเข้ามาเพราะว่าสงสัยไปดึงดูดนะแม่สิตาเข้ามาเนี่ยนั่นมันคือกฎแรงดึงดูดเนาะ ก็ขอบคุณของขวัญจากจักรวาลค่ะไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นก็ดีมากเสมอ คุณนกรู้จักกับซีนะคะแค่หนึ่ง ตอนนั้นแค่1 เดือนค่ะพอรู้จักกับซีปุ๊บคุณนกเติมเต็มในชีวิตเลยค่ะลมวงล้อแห่งชีวิตทั้งมี6ด้านเนาะด้านแห่งความรักมันเต็มค่ะ คุณนกก็ เสกเงินได้อะค่ะเสกเงินเสกทีมงานได้คุณนกตัดสินใจลาออกจากงานเลยค่ะพอตัดสินใจลาออกจากงานปุ๊บขึ้นผู้นำหลักแสนเลยค่ะแค่เดือนเดียวอะค่ะ แค่เดือนเดียวตัดสินใจลาออกจากงานขึ้นผู้นำหลักแสนทั้งๆที่ตอนนั้นเพิ่งคบกับซีค่ะได้แค่เดือนเดียว แค่เดือนเดียวเองนะเนี่ยตอนนี้เดือนที่2แล้วจะเข้าเดือนที่3จริงค่ะเกสรได้ยินตอนคุณนกบอกแม่ค้าเพชร แม่ค้าที่เพชร ใช่ใช่ <laughs> นั่นแหละมันคุณนกก็เลยตื่นรู้กับครูสิตาว่าเฮ้ยพลังแห่งความรักมันทำให้เรารวยได้มันทำให้เราสำเร็จได้จริงๆ คุณนก หลายๆคนค่ะคนที่เขาประสบความสำเร็จหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นครูกฎจักรวาลเขามักจะมีคู่ครองที่สมบูรณ์แบบในชีวิตครูอาย่าเนี่ยก็สมบูรณ์แบบในชีวิตครูสิตาก็สมบูรณ์แบบในชีวิตทุกคนจะมีคู่ครอง ครูกฎจักรวาลหลายๆคนเขาก็มีคู่ครองมันคือความสมดุลน้อยมากที่จะมีแค่คนเดียวมันไม่สมดุล ถึงจะมีความสุขถึงจะสำเร็จแต่ก็สุขไม่สุดมันจะสุขไม่สุด คุณนกก็เลยอธิษฐานขอกับจักรวาลแล้วก็เลยดึงดูดแฟนดีๆเข้ามานะซึ่งตรงข้ามกับนกหมด คือเขาเข้ามาแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนกนะ คือจากที่เราแบบเรารักตัวเองก็จริงแต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ นะ เขาก็เข้ามาดูแลคุณนกนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยเขาทำทุกอย่างจัดการทุกอย่างให้คุณนกหมดเลยทั้งที่เราไม่ได้เอ่ยปากขอค่ะนี่คือของขวัญจากจักรวาลเขา support ในเรื่องทุกอย่างให้กับเราได้ทั้งที่เขายังอายุเด็กกว่าซึ่งมันคือของขวัญจากจักรวาลที่จักรวาลมอบให้อ่ะ <laughs> แล้วมันทำให้เรามีความสุข มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็น มันไม่จำเป็นว่า เฮ้ยมันต้องเป็นเพศอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ นะซึ่งคนสำเร็จหลายๆคนเขาก็เป็นแบบนี้กันก็มีนะคะมันไม่ได้ฟิกมันไม่ได้ตายตัวเนาะมันเป็นอะไรมันเป็นพรหมลิขิตอะนะเราต้องมันอยู่ที่มุมมองการมองอะอยู่ที่มุมมองการมองถ้าหลายคนอาจ หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆเราก็ไม่หรอกนะมันอยู่ที่เราสองคนมันอยู่ที่หัวใจมันอยู่ที่ความรู้สึกคนสองคนมันอยู่ที่การ ใช้ชีวิตของเราว่าเราอะจะเข้ากันได้ไหมแค่นั้นนะ คุณต้องไม่มีอคตินะคะแล้วก็ มองทุกอย่างเป็นบวกโอเคอยู่แล้ว คุณนก ทุกอย่างเลยง่ายๆสบายๆเกสร อะไรนะปรารถนาที่จะเจอคนดีๆใช่ คนดีอะขอเจอคนดีนะคะ <laughs> ฉะนั้น พลังแห่งความรักมันทำให้เรารวยได้จริงๆนะถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วมีสามีอยู่แล้วก็ไปขอบคุณแฟนค่ะไปทำดีไปเสิร์ฟน้ำไปตักข้าวให้กินใส่เสื้อผ้าบีบยาสีฟันให้เขาหรือว่าดูแลเขาค่ะเป็นการเติมเต็มแห่งความรักแล้วเราก็จะสำเร็จเร็วรวยเร็วนี่คือพลังแห่งความรัก โอเคไหมคะ ตื่นเต้นมากนี่ค่ะ รู้แล้วโอเคไหมฉะนั้นคุณนกนะคะก็จะไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์กดแชร์ใครดูไลน์นี้โคตรโชคดีเลยนะคะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ